บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง มองเห็นด้วยความเชื่อ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า โดยความเชื่อนี้เอง เราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกาลปาจักรวาล ด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น เพราะอาเบลมีความเชื่อ จึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้าซึ่งทำให้ท่าน ได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าก็ได้ทรงยืนยันโดยการทรงรับของถวายของท่านแม้ว่าอาเบลตายไปแล้วก็จริง แต่เพราะท่านมีความเชื่อ ท่านจึงยังคงพูดอยู่ เพราะเอโนกมีความเชื่อ ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงรับท่านขึ้นไปเพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่านเพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้วก่อนที่ทรงรับท่านขึ้นไปนั้น มีผู้เป็นพยานว่าท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตาย และด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรมซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ เพราะอับราฮัมมีความเชื่อฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทางไปยังที่ซึ่งท่านจะรับเป็นมรดก ท่านได้เชื่อฟังและได้เดินทางออกไปโดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหน ในระหว่างการเดินเล่นตอนเช้าของฉัน แสงแดดได้ส่องกระทบผืนน้ำของทะเลสาบมิชิแกนในมุมที่พอดี แล้วก็ทำให้เกิดภาพอันงดงาม ฉันขอให้เพื่อนหยุดรอขณะที่ฉันตั้งกล้องเพื่อจะถ่ายภาพ เนื่องด้วยตำแหน่งของดวงอาทิตย์ทำให้ฉันมองไม่เห็นภาพบนหน้าจอโทรศัพท์ก่อนที่จะกดถ่าย แต่จากที่เคยทำแบบนี้มาก่อน ฉันรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นภาพที่งดงามมาก ฉันบอกกับเพื่อนว่า เรามองไม่เห็นมันในตอนนี้ แต่ภาพถ่ายประเภทนี้จะออกมาดีเสมอ การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในชีวิตนี้ก็มักจะเหมือนกับการถ่ายรูปภาพนั้น คุณไม่สามารถเห็นรายละเอียดทุกอย่างบนหน้าจอได้เสมอไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ภาพที่สวยงาม บางครั้งคุณก็ไม่ได้เห็นพระเจ้าทรงทำงาน แต่คุณมั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วย ดังที่ผู้เขียนฮิบรูบันทึกไว้ว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อเราวางใจและก็มั่นใจในพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองไม่เห็นหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงกำลังทำ ด้วยความเชื่อการมองไม่เห็นไม่ได้ขัดขวางเราจากการกดถ่ายภาพ มันอาจจะแค่ทำให้เราต้องอธิษฐานมากขึ้นแล้วก็แสวงหาการชี้แนะจากพระเจ้า เรายังสามารถพึ่งพาในความรู้จากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเมื่อมีคนดำเนินด้วยความเชื่อ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราเอง สิ่งที่พระเจ้าทรงเคยทำมาก่อน พระองค์จะทรงกระทำได้อีกครั้ง และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณวางใจว่าพระเจ้าทรงกำลังทำสิ่งใดอยู่ แม้คุณจะมองเห็นไม่ชัดเจนในเวลานี้ และพระเจ้าทรงเคยช่วยกู้คุณหรือครอบครัวของคุณในอดีตอย่างไรบ้างมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงจัดเตรียมทุกอย่างที่ประทานให้แก่ข้าพระองค์ในเวลาที่ผ่านมา ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ แม้ข้าพระองค์จะไม่อาจมองเห็นในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำลังทำก็ตาม ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พันธกิจมานาประจำวันมีข่าวดีมาบอกกับโอกาสพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่ากับโครงการให้แล้วแต่ถวายมีรายละเอียดดังนี้ทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมายังพันธกิจมานาประจำวันตามกำลังและภาระใจท่านจะได้รับสมุด planner ประจำปี 2024 เป็นของที่ระลึกทันทีสมุด planner ประจำปี 2024 ภายในเล่มจะประกอบไปด้วยตารางวางแผนงานปฏิทินประจำปี 2024 ถ้อยคำหนุนใจจากพระคัมภีร์และภาพประกอบสวยโดนใจจัดพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดีขนาดพกพาติดตัวสะดวกใช้ในทุกที่รีบๆกันหน่อยจำนวนจำกัดท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 718 5166 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานมานาประจำวันนะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ก้าวไปในแสงเลือนราง ในใจเหมือนคน หลง ทาง กลัวทุกอย่าง มองไปแล้วดูไม่มั่นคง อาจยังไม่พบทางออกแต่ว่าฉันรู้พระองค์ มีแผนการ เกินความคิดที่จะเข้าใจ แม้ว่าอาจมองไม่เห็น แต่ในใจยังรับรู้สัมผัสยังได้ยินเสียงที่ตรัส ว่ารักฉันมากมายมีพระองค์อยู่ข้างฉัน ทรงโอบกอดด้วยความรักยิ่งใหญ่ เปลี่ยนความเดียวดายหายไป ทำให้ฉันมั่นใจ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเลย เมฆหมอกมืดครึ้มเท่าไร ล ลมพายุฝนโปรยปราย ไม่เห็นใคร บอกใจไว้ให้เชื่อมั่นคง ยังไม่ลืมที่เคยผ่านวันวานที่เดินข้ามมา มีพระองค์ อยู่ตรงนี้ไม่เคยห่างไกล แม้ว่าอาจมองไม่เห็น แต่ในใจยังรับรู้สัมผัส ยังได้ยินเสียงที่ตรัส ว่ารักฉันมากมาย มีพระองค์อยู่ข้างฉัน ทรงโอบกอดด้วยความรักยิ่งใหญ่ เปลี่ยนความเดียวดายหายไป ทำให้ฉันมั่นใจ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเลย แม้ว่าอาจมองไม่เห็น แต่ในใจยังรับรู้สัมผัส ยังได้ยินเสียงที่ตรัส ว่ารักฉันมากมาย มีพระองค์อยู่ข้างฉัน ทรงโอบกอดด้วยความรักยิ่งใหญ่ เปลี่ยนความเดียวดายหายไป ทำให้ฉันมั่นใจ แม้ว่าฉันมองไม่เห็น พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเลย